ตะลึงกันทั้งสนามพรพรรณเกิดปราชญ์โชว์สกิลเซตเตอร์เบอร์หนึ่งทีมชาติไทยทำเกาหลีใต้เหวอทั้งทีม สมราคาทายาทนุสราต้อมคำพรพรรณเกิดปราชญ์โชว์สกิลเซตเตอร์เบอร์หนึ่งไทยทำเกาหลีใต้เหวอทั้งสนาม วอลเลย์บอลปิดท้ายสัปดาห์แรกไปอย่างสวยงามจริงๆสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เพิ่งตบชนะ ทีมชาติเกาหลีใต้ไปได้ 3-0 เซต 25-17 28-26 25-21 ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก FIVB วอลเลย์บอล NATIONS ลีกประจำปี 2023 วอลเลย์บอลขณะที่ผลงานของสาวไทยถือว่ายังอยู่ในขั้นยอดเยี่ยมสำหรับสนามแรกหลังจากที่แข่ง 4 นัดชนะ 2 แพ้ 2 นัดมี 7 คะแนนอยู่อันดับ 8 ของตารางจากทั้งหมด 16 ทีมแต่ยังมีอีก 2 สนาม 8 เกมให้ได้เก็บคะแนนเพื่อลุ้นเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปแข่งขันรอบไฟนอลที่สหรัฐอเมริกา เกี่ยวกับเรื่องนี้มีแฟนวอลเลย์บอลหลายคนพูดถึงความยอดเยี่ยมของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตของไทยที่โชว์ทักษะอันยอดเยี่ยมระหว่างเกมจังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในเซตที่ 3 ตอนที่ เกาหลีใต้นำอยู่ 6-4 ซึ่งพรพรรณเกิดปราชญ์ยอดมือเซตของไทยโชว์การเซตมือเดียวไปด้านหลังให้บีม พิมพิชยากกรำตบสุดแรงทำเอาผู้เล่นเกาหลีใต้รับไม่อยู่และกลายเป็นแต้มของทีมไทยวอลเลย์บอลสำหรับโปรแกรมของวอลเลย์บอลสาวไทยในสัปดาห์ที่ 2 ณ กรุงบราซิเลียบราซิลมีดังต่อไปนี้ ไทยพบเยอรมนีวันที่ 14 มิถุนายน 2566 เวลา 3:30 น.ตามเวลาประเทศไทยเช้าวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ไทยพบสหรัฐอเมริกาวันที่ 15 มิถุนายน 2566 เวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทย ไทยพบเซอร์เบียวันที่ 17 มิถุนายน 2566 เวลา 7 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ไทยพบโครเอเชียวันที่ 18 มิถุนายน 2566 เวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทย อย่างไรก็ตามแฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลได้ทางช่อง 7 HD จะถ่ายทอดสดทุกแมตช์ ที่สาวไทยลงทำการแข่งขันทั้งทีวีปกติและออนไลน์ส่วนบักอาบู .tv จะถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกทุกคู่ดูวอลเลย์บอลสดมากกว่ามากกว่ามากกว่าช่องดูวอลเลย์บอลสดทุกคู่น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ดูวอลเลย์บอลสด